สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ วันนี้ไป ทำการแสดงที่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บ้านเมืองแก ตำบลเมืองแก สตึก บุรีรัมย์ครับ
เกือบสองเกือบสองร้อยโล
จากนี้ไป ประมาณสองชั่วโมงครับ ร้อยกว่าโล มื้ออื่นก็
โว้ย
ย่างซุ่มน้อย
ถามมึงเป็นหยังเขาคือ
แล้วก็วันที่สิบครับ
แม่ครูแม่ครู
อย่าลืมครับรถแห่
ก็บ่มากูก็วังโตเด้อลูกครูเด้อว่าซั่น
แล้วตัวแล้วมันมา
ยุดน่ะมา
อีกสองมื้อครับ
ยุดน่ะน่าจะมา
คุยกันนะมีแต่คนขับรถ
อืม
แต่ว่าจะมาบ่มา
เออมา ออบนี้มาบ่ได้แล้วกัน อืม แต่พ่อนี่บ่ได้ สายอันนั้นอยู่แล้วสายเหาะอยู่แล้ว
อย่าลืมกลุ่มปิดครับ เก้าสิบเก้าบาท ทักเพจสาวน้อยครับ กลุ่มปิด
อืม อืมว่ามึง อืมว่าอะไร
โดะ
ให้คบแข่งโอ้ยมวนค่ะ จับยอดลงบ่อ
นี่ก็
เนาะ เห็นกันแบบ
หุ่นเบิดละน้ำนี่ค่ะ
เป็นมื้อ เลือกตั้งครับ
บ่ว่าถ้าเบิ่งรถมื้อนั้น
เลือกตั้งทั่วประเทศ
ข้างหน้าที่เป็นตะลงค่ะน้ำ
เลือกตั้ง สส เลือกตั้งนายก
มันสิเจ็บตัวเดี๋ยวเล่นกันเล่นคนเมาเล่นกันมันสิแห้งเนี่ย
ครับ ก็ ไปใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ
ปีนั้นดีนะมันบ่มีพวกเศษไม้เศษลวดเศษเหล็กอยู่สนามดีนะจับกันโยนลงลงลง
พอดีได้มาบ้านพอดี
ตื่นมาเอาย่างกันบ่ได้ปวดแข้งปวดขาอยู่
ฝากพี่น้องเอฟ
แต่เบิดเหือเบิดแรงสิโด
ซีครับ วันที่สิบ
หือ
รถแห่ข้างบ้าน ชมฟรี
มองบันไดดังก้งเลย
หน้างานชมฟรีครับ
นอนเสด็จบันได
มาบ่ได้ก็กลุ่มปิดครับ
เป็นไรเป็นไรไหม
เออ
อันได้บอกว่าต้องขาเป็นไรไหม มันได้เป็นไรไหม
บันไดเป็นไรไหม
ช่วงนี้ก็ หน้าร้อนครับ อากาศร้อน
แก้วใครอันนี้ แก้วยังใครน้ำมัน อันนี้เป็นหยัง
สี่ทุ่มสี่สามทุ่ม
นอนเอ้ยเขา แปลงซ้ายมือ
แต่เก่งให้ผมมีเธอ ถ้ารองเท้าเลย
เตรียมตัวเดินทาง
อ้าวแม่ เอาของขึ้นรถแม่หน่อยเอาของขึ้นรถเหรอ อาร์ตคนขับรถกลับไปกลับมา พ่อมวนเนี่ย พ่อมวนพ่อบ่ไหวติ
กินไหนก็หายเมื่อย ข้าวกินหนู แค่นี้ก็หายเมื่อยแล้ว หาลูกก็หายเมื่อยแล้ว
อย่าลืมครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ใครอยู่ใกล้ก็ อยากให้มาหน้างานครับ ชมระบบแสงสีเสียง รถแห่สาวน้อย สิบสอง ล้อ
โอ้ยว่าสิได้ไปกทม เดือน ไม่แก่ ไม่ยัง ที่แก่ที่แก่ น่ะ เอา หางอะ
พ่อฮักแม่ฮักก็จะเริ่ม ทยอยมาแล้วครับ มื้ออื่น มื้ออื่นก็เล่นอยู่ศรีเกษครับ อำเภอยางชุมน้อย
ดังไฟต้มเนื้อไปถามมันเพื่อมันเปื่อย
โอ้ยเปื่อยเลยเว้ย
เตรียมตัวแล้วครับ
ต้มใส่อยี่ในแต่ผู้ใดถังไว้
เอาอีน่ะ
เอาข้าวโพดมาให้
ครับ
ครับผม
โอ้ หัวมากแม่นบ่
แม่
โอ้จัดไปจัดไป
อีกแล้วไทยคลิปอยู่ก็เลยถาม
ปฏิล่ะ แม่น้อยไปไส
แม่หน่อยอยู่เทิงรถจ้ะ
อ๋อขึ้นรถแล้ว ลงยังบ่ บ้านอิหยังเกาะ บ้านเมืองแก
บ้านเมืองแกร
บ้านเมืองแก ตำบลเมืองแก อำเภอ
สตึก
สตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
กับมู มากเลยนั่นเลย
พรุ่งนี้
ที่แท้
ช่างครับผมช่างมาส่ง
ไม่ใช่ที่ไหนนะ
อ่า
เป็นที่เก่า
มาเลยครับ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ทาง
เราจะได้
กลุ่มปิด เก้าสิบเก้า บาท
เป็นโทรศัพท์ไม่ได้ตัว วันนี้พอชิตาจะเป็นโซเฟอร์
ก็ครับเด้อ ได้บ่
ดินไงเนี่ย
บ่ครับ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงเลย
ตอน เฝ้าครับ พ่อเหยียบ
นั่งลง sit down sit down sit down นั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลงโอ้นี่ งามเลย ไว้ก็ไว้
ไม่ตัดเล็บเลยตอนที่ตัด
เดี๋ยวเอามาเฮ็ดบ่
ไม่ได้เอาหรอ มือไม่มือแมงมืออื่นมืออื่น เดี๋ยวคันได้ลืมเลยลืมไปเลย ตายแล้วเสียเสียเนาะ ญี่ปุ่นเนาะ
จะออกเดินทางแล้วครับ ฝากพี่น้องกลุ่มปิดครับวันที่ สิบ
ราคา เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ทักเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยครับ เก้าสิบเก้า บาท
แล้วพอกันหนังงานเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้พ้อกันอยู่สตึกบุรีรัมย์ครับ ออกเดินทางแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ